ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะ ได้ล้อออฟโรดมา 1 ชุดนะคะ ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะนี่ค่ะนะคะล้อสวยๆยางสวยๆเลยนะคะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ มีออฟโรดมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นล้อซูดนะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 22 ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ ล้อสวยกริบเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางมอนเตอร์นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ เป็นล้อออฟโรดนะคะ 11,900 บาท ยางปี 22 นะคะ ล้อสวยๆ สุดคุ้มมากนะคะ 11,900 บาท แล้วก็มีล้อใบพัดค่ะ แม็กใบพัดชุดนี้นะคะ ยางปี 21 นะคะ 265 60 18 นะคะ ปี 21 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาท เป็นแม็กใบพัดขีดแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ยางเป็น 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 21 นะคะ ชุดนี้เอาไป 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV นะคะ ชุดนี้เป็นแม็กก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ยางปี 22 นะคะ ยางปี 22 นะคะ ยางไทยดีสโตนนะคะ ปี 22 265 60 18 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาท เอาไปเลยค่ะนะคะ 10,900 บาท คุ้มมากนะคะ เหมือนเบิกใหม่นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ดอกนิ่มๆนะคะ เหมือนเบิกยางใหม่แบบนี้ค่ะนะคะ เอาไป 10,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ชุดนี้หลักพันนะคะ ยาง 265 648 ปี 19 นะคะ ชุดนี้เอาไป 9,500 บาทนะคะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไป 9,500 บาทนะคะ แล้วก็จะถ่ายสเปค 8.5 ให้ชมนะคะ ชุดนี้เป็นแม็ก e-band นะคะ ล้อกว้าง 8.5 4 ลูก ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 7,900 บาท ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ รอบนี้มาถูกมากนะคะ แม็ก e-band กว้าง 8.54 ลูกนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทนะคะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะชุดนี้นะคะกว้าง 8.54 ลูกใส่รถ5รู114นะคะเอาไปราคาเพียง 7,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มี Mac SSR ค่ะ Mac SSR กว้าง 8.54 ลูกนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะสำหรับรถ6ลูกยางเป็น265 40 18นะคะคู่หลังเป็น275 40 18ค่ะนะคะกว้าง 8.54 ลูกนะคะไม่ยืดไม่ล้นนะคะใส่แล้วล้อไม่ยืดออกจากตัวรถนะคะชุดนี้ก็หลักพันค่ะ Mac SSR นะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะชุดนี้นะคะ 9,500 บาทนะคะ Mac SSR นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะแล้วก็มี Mac CE 28 ชุดนี้ค่ะชุดนี้ก็กว้าง 8.54 ลูกนะคะเป็น Mac CE 28 นะคะเป็นล้องาน Emotion R นะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะชุดนี้นะคะยาง 255 54 18 นะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยาง 255 50 18 นะคะชุดนี้นะคะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะ ชุดนี้ก็หลักพันค่ะล้องาน Emotion R ด้วย CE 28 นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีก้านยก SUV นะคะกว้าง9 ออฟ 0 ยาง 265 60 18 ปี 20 นะคะนี่ค่ะดอกแน่นๆเลยดอกยางแน่นๆเลยนะคะยางปี 20 นะคะ ก้านยก SUV ค่ะนะคะนี่ค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะ นี่ก็คือที่เข้าใหม่นะคะ แล้วก็มาไล่ตรงนี้เลยค่ะอันนี้เป็น Mac RE 30 สีเทากันนะคะยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะใครหานะคะสีเทากันชุดนี้เอาไป 7,900 บาทนะคะยางหน้า265 40 18 นะคะคู่หลัง295 35 18 นะคะปี 21 นะคะ สีเทากันนะคะใส่รถ6ลูนะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ SE 37 นะคะยางปี 21 ดอกแน่นๆเลยนะคะ ยางหน้าเป็น275 40 18 นะคะคู่หลังเป็น295 35 18 นะคะ นี่เลยนะคะ น่าจะบอกอยู่อ๋อยางหน้าเป็น265 40 18 นะคะ คู่หลังเป็น295 35 18 นะคะล้อกว้าง 8.54 ลูกนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ นี่ค่ะดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาท กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ราคาถูกก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาท มาชมเลยค่ะ ชุดนี้เป็น Max CE 28 นะคะ ล้อสีสวยๆเลย ขอบสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางก็จะเป็นตีแถมไปนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่หนึ่งคู่นะคะ อันนี้หนึ่งคู่นะคะ ชุดนี้ราคาเอาไป 4,900 บาทนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ใส่รถ5รู114นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางไปเลยนะคะ 4,900 บาทนะคะ แล้วก็มี CE 28 ชุดนี้ค่ะล้อสวยๆเลยใส่รถ6รูนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ นี่ค่ะล้อสีสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเอาไปอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ แล้วก็มีล้อใหม่ SSR นะคะ กว้าง 8.54 ลูกใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ สเปคกว้าง 8.54 ลูกค่ะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เอาไป 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อ SUV นะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ยางนิโตะนะคะ ปี 20 นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ เป็นสีเทากันหยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ เป็นแม็กใหม่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นยางนิโตะนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ แล้วก็มีล้อเวลราคาหลักพันก็มีนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 นะคะ คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ปี 19 นะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่ค่ะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้เอาไปถูกๆเลยค่ะ 7,900 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 7,900 บาท ได้แม็กเวลออฟลึกนะคะ ราคานี้นานๆทีเข้าเลย 7,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ 7,900 บาท ใส่รถ5รู114 นะคะ แล้วก็มี Max CE 28 ค่ะ ชุดนี้เป็นล้องานไทยค่ะ ล้องานอีตันนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ เป็นยางแก้มขาวฮีโร่ R11 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ล้อกว้าง 9.54 ลูกนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาล้อกว้างหน้าหลังเท่ากันนะคะ กว้าง 9.54 วงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มี Max CE 28 ค่ะ ชุดนี้ Max CE 28 เป็นล้องาน SPP นะคะ ยาง 265 40 18 นะคะ คู่หลัง 295 35 18 นะคะ นี่ค่ะนะคะชุดนี้นะคะเอาไปนะคะล้องาน SPP เลย ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะใส่ล้น5รู114นะคะ 6,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มี Mac TE 37นะคะ Mac TE 37หยอดแดงนะคะยางเป็น2หน้า245 45 18คู่หลังเป็น275 40 18นะคะเป็นล้องานค่ะล้องาน SPP นะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะเอาไปราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทนะคะสีสวยนะคะนี่ค่ะ 7,900 บาทแล้วก็ชุดนี้ค่ะ TE 375รู14นะคะหยอดแดงยาง255 50 18ปี20นะคะ ชุดนี้เอาไปราคา 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทแม็กใหม่แกะกล่องนะคะยังมีให้เลือกนะคะสเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะแม็กเปล่านะคะเอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะมีแม็ก TC 005 SSR นะคะนี่เลยค่ะ 9,900 บาทพร้อมใส่นะคะสเปค 8.5 กว้าง 8.5 สีลูกไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะด้านนี้ยังมีอีกนะคะ ยังไล่ไม่หมดนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มี แม็กเวล N5 RS นะคะชุดนี้นะคะยาง255 50 18ปี20นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะเป็นล้องานหนุ่มหมิงนะคะแล้วก็มี Mac RE 30ยาง255 50 18ชุดนี้นะคะใส่ล้น5รู114นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะแล้วก็มี Mac Well 5รูนะคะยาง255 50 18ค่ะชุดนี้นะคะยางปี20นะคะล้อเงากิ๊บเหมือนเบิกล้อใหม่นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะแล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะเป็นออฟลึกนะคะใส่ล้น5รู114นะคะยาง255 50 18ปี20นะคะนี่ค่ะ นะคะชุดนี้นะคะราคาเอาไปอยู่ที่ 8,900 บาทล้อเงากิ๊บไร้รอยเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี Mac SE 37นะคะใส่ล้น5รู114ยาง255 50 18นะคะชุดนี้นะคะราคาเอาไปอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ก้านยก SUV สำหรับใส่รถตัวเตี้ยนะคะสำหรับรถตัวเตี้ยอยากได้ก้านยก SUV ยางปี21นะคะ255 55 18นะคะดอกแน่นๆเลยค่ะยางปี21นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0นะคะใส่รถ6รูตัวเตี้ยนะคะนี่ค่ะ สำหรับใครใส่ยาง60 265 60 18แล้วติดนะคะนี่เลยค่ะชุดนี้ยาง255 55 18นะคะใส่ได้เลยนะคะก้านยก SUV นะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แล้วก็มี Mac RP F1 ค่ะสำหรับใครชอบ King Clean นะคะยาง255 50 18นะคะเป็นยางปี20นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แล้วก็มีแม็ก RE 30นะคะสำหรับรถโหลดนะคะยางปี 20 นะคะ ดอกแน่นๆเลยค่ะ ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะดูได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมาเทิร์นนะคะ เอามาเทิร์นได้นะคะ รับเทิร์นทุกแบบทุกสภาพเลย ราคาก็จะลดลงอีกนะคะ ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ถ้าลูกค้าเอาล้อมาเทิร์น ราคาจะลดลงอีกนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ